ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นผู้คุมวิญญาณนะครับ แล้วก็ไปกันเลย <coughs> โดนโหวตเราก็ไม่ได้แคร์นะว่าเราสิงได้นะครับ <laughs> เราจะชนะหรือเปล่าดูกัน นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เป็นแฮกเกอร์ก็โดนโหวตนะครับ <laughs> แล้วก็นะครับเราก็จะรอห้องไปเรื่อย จะมาสอนเล่นนะครับง่ายๆไม่เรียกว่าสอนเล่นดีกว่าแนวทางดีกว่า <laughs> นะครับ เราจะปากคนที่รู้ดีที่สุดนะประมาณนั้น เราสีชมพูออกก่อนเลยนะแต่งตัวดีสุด <laughs> หรือเปล่าวะ
Kill the body, consume the soul.
เราต้องออกก่อนเลยนะพวกฆาตกรนะ วางเพลิงนี่ต้องไงต่อ เราก็หาคนป่านะ ไม่ปราบวะโอ้โหอยู่เยอะเกินปิดห้องพยาบาลก่อนนะฮะทุกคน มีหมอปะ ไม่มี ปิดไฟอีกรอบนะฮะ ฮะ โอเคนะทุกคน เพื่อนเราก็ไม่ทำอะไรเช่นเคยนะเราก็ มีน่าจะวางเพลิงนะทุกคน น้ำตาลบอกว่า เราจะฆ่าดาน่าสิ แต่ฆ่าสีชมพูได้เป็นวางเพลิงมากกว่าน่าจะอยู่นะ เราไม่แพ้วางเพลิงรอบนี้ เราก็โหวตไปแล้วนะฮะน้ำตาลก็ ซึ่งมีสแกนปลอมในตรงนี้ สีแดงมาโหวตแล้วนะเราฆ่าแดงก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราให้เพื่อนฆ่าสีมิ้นแล้วก็สวมสีมิ้นไม่ใช่เราไม่ใช่ดีเลยไม่ตายเออ อะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วดูมีสแกนนะ เอ้า ไม่ไปหรอกรวมคนเกิน ซึ่งเราก็แก้เขานะเพราะว่าเราต้อง เรากดปฏิกรณ์เพื่อปิดไฟโอ้โห หมดอีกแล้ว โหทั้งวัน ผมว่าชมพูได้เป็นวางเพลิงแต่ผมจะฆ่าก่อน หมดส้มไปเลย เอ้ย คลิปนี้ไม่น่าจะให้ใส่ เดี๋ยวไปฆ่าสีชมพูนะตาหน้า ไม่จะตัดปฏิกรณ์ทำไมก็ไม่รู้โอ้โห เพื่อนเลย <laughs> น้ำตาได้เป็นบอบไปแล้วทุกคนผมว่า สีภูมินายอำเภอเฮ้ยจัดไป ต้องสวนก่อนไปใจนั่นนะผมอะ ไม่อยากใช้วางอำเภอ มีใครโหวตเลย เราจะฆ่าเนียนๆนะ ก่อนวางเพลิงไม่ชนะ <laughs> เป็นอะไรที่เกลียดมากนะวางเพลิง อย่าฆ่านะ ปิดประตูก่อน จะปิดไฟนะรอบนี้ ไม่ได้สิงใครเลยผู้ชม นายอำเภอตายแล้ว เอ้ยเอาไงดีวะ สรุปเราไม่ได้สิงนะสรุป <laughs> ไม่โดนโหวตนะฮะ แล้วก็ข้ามไปนะ แล้วก็จะ ฆ่าไปเรื่อยๆ เพื่อความเนียนรู้เขาจะดูเราเปล่า ที่จริงเนี่ยแบบ นะฟามินผู้ทำนายอ้าว เราจะเก็บไว้นะ ถ้าโดนบวชเราก็สามารถถึงได้เพื่อนเราฆ่าแค่นั้นเราก็คิดว่าแค่นั้นก็พอแล้วครับ แล้วก็ใช้จิตวิญญาณในการเล่นนะ <laughs> ถ้าลืม <laughs> โอเคละ เราอย่าไปอยู่กับสีฟ้ามิ้นนะ เราฆ่าคนหนึ่งแล้วอยู่กับสีฟ้ามิ้นนะไอ้ฟ้ามิ้นน่าทำนายเราหรือเปล่าเดินตามเราจังเลย เดี๋ยวก็ปาแบบ ชิวๆเลย โอ้กูทำเพื่อ ปั่นปั่น เอาสีส้ม <laughs> จบเลย จบแล้วนะทุกคนเราไม่ต้องสิงใครเลย <laughs> โอ้อะไรเนี่ย จบแล้วนะครับทุกคนเจอคลิปหน้านะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะ การซื้อใจฟ้ามินนั่นเอง <laughs>
You are all beneath me.
สีเขียวเป็นวางเพลินนะ โอเคคลิปนี้ก็จบละเจอคลิปหน้าบ๊ายบายไปละ ก็ แค่นี้นะ บ๊ายบายครับไปแล้ว